วันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่คณะบุคคลเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกรมสมเด็จพระเทพ
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์เสถียรธัญศรีรัตน์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนำคณะกรรมการจัดงานแข่งขันการควบคุมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครั้งที่สาม Thailand Competition on Robotics and Automation Control Using Industrial โฟร์ พอยต์ ซีโร่ Technology The Third ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดแข่งขันดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางศศิวิมลนพสุวรรณประธานมูลนิธิเบญจมราชาลัยนำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวัลลภมานะธัญญาประธานกรรมการบริหารบริษัทบางซื่อโรงสีไฟเจเม้งจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวหุงสุกพร้อมรับประทานและน้ำพริกเผาพร้อมรับประทานเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของข้าราชการทหารตำรวจทหารพรานและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี สนามกลีบบัว อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี มีนายอธิสารอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนางนวลพันธ์ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณะกรรมการจัดการแข่งขันร่วมในพิธี ผู้แทนพระองค์ร่วมชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติอิรัก การจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพจัดขึ้นครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศและมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานถ้วยรางวัลคิงส์คัพไว้เป็นเกียรติยศแก่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระมหากรุณาธิคุณสานต่อเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนสนใจกีฬาฟุตบอลสร้างความรักความสามัคคีให้แก่คนในชาติและแรงบันดาลใจให้แก่เด็กและเยาวชนได้พัฒนาตนเองก้าวขึ้นสู่การเป็นนักกีฬาทั้งนักกีฬาอาชีพและทีมชาติไทยพัฒนามาตรฐานกีฬาฟุตบอลให้ทัดเทียมระดับนานาชาติ การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันกับประเทศไทย สาม ทีมได้แก่ทีมชาติฟิจิทีมชาติฮ่องกงและทีมชาติอิรัก ในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้มอบเหรียญที่ระลึกแก่นักกีฬาทีมรองชนะเลิศได้แก่ทีมชาติไทยและทีมชาติอิรัก จากนั้นมอบถ้วยรางวัลพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ทีมชาติอิรักผู้ชนะเลิศการแข่งขันซึ่งชนะทีมชาติไทยด้วยคะแนน หนึ่งต่อศูนย์